ท่านผู้ชมคะเวลาที่เราไปขอใช้ไฟ กี่วันได้ใช้ไฟคะกระทรวงมหาดไทยบอกว่ามอบของขวัญนะคะขอใช้ไฟทันใจค่ะหนึ่งวันทำการเท่านั้นนะคะได้ใช้ไฟแล้วจริงหรือเปล่านะคะดิฉันมาสำรวจนะคะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีมาคุยกับผู้จัดการกันค่ะขอใช้ไฟได้ภายในหนึ่งวันจริงไหมคะ
จริงครับ
เงื่อนไขเป็นยังไง
อย่างแรกเลยก็คือผู้ใช้ไฟเนี่ยต้องเป็นการขอใช้ไฟใหม่นะครับขนาดมิเตอร์เนี่ยจะต้องไม่เกิน สามสิบ แอมป์ครับระยะเวลาในการที่เรานับนะครับเราจะเริ่มนับตั้งแต่ผู้ใช้ไฟมาขอใช้ไฟมีการยื่นเอกสารที่ถูกต้องและครบถ้วนนะครับแล้วก็มีการชำระเงินค่าธรรมเนียมในการขอใช้ไฟครับ
ค่ะ คือมิเตอร์ต้องไม่เกินสามสิบแอมป์นะคะอยู่พื้นที่ไหนนี่มีข้อจำกัดไหมคะ
พื้นที่เราจะแบ่งเป็นสองพื้นที่นะครับพื้นที่ที่เป็นเขตเทศบาลนะครับเขตเทศบาลเนี่ยจะมีในส่วนของที่เป็นเทศบาลนครนะครับเมืองพิเศษเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลนะครับแต่เราจะยกเว้นในส่วนของที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับซึ่งในการดำเนินการในอดีตเนี่ยจะใช้เวลาสองวันทำการนะครับเราจะเปลี่ยนมาเป็นหนึ่งวันทำการอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือนอกเขต
หมายถึงนอกเขตเทศบาล
ใช่ครับก็คือในอดีตเนี่ยห้าวันทำการลดลงเหลือสามวันทำการครับ
นี่คือนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะคะที่จะให้บริการที่รวดเร็วนั่นเองนะคะหลังจากชำระค่าธรรมเนียมแล้วนะคะหนึ่งวันทำการได้ใช้ไฟแน่นอนค่ะถ้าอยู่ในเขตเทศบาลนะคะแล้วหลักฐานในการมายื่นเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง
ประชาชนเพียงใบเดียวก็สามารถดำเนินการได้แล้วครับ
ใบเดียว
ถูกต้องครับเพราะปัจจุบันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ทำการเชื่อมโยงกับทะเบียนราษฎร์ซึ่งถ้ากรณีที่ผู้ใช้ไฟเนี่ยมาขอใช้ไฟนะครับบัตรประชาชนตรงกับทะเบียนบ้านที่มาทำการขอใช้ไฟนะครับเราก็สามารถดำเนินการได้เลยครับ
เราสามารถดูจากระบบได้เลยใช่ไหมคะว่าอยู่ในเขตหรือเปล่ามีต้องขยายเขตหรือเปล่า
เราสามารถดูได้เลยครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเชื่อมโยงกับในส่วนที่เป็น One Touch Service นะครับซึ่ง One Touch Service เนี่ยมันสามารถบอกข้อมูลได้หลาย ๆ อย่างไม่ว่าตำแหน่งของผู้ใช้ไฟนะครับระบบจำหน่ายที่ผู้ใช้ไฟขอเนี่ยมีอยู่แล้วหรือไม่ครับมันทำให้สะดวกและรวดเร็วเพียงแค่เราพูดคุยกับผู้ใช้ไฟเราก็สามารถได้ข้อมูลนะครับและผู้ใช้ไฟเนี่ยก็สามารถติดตั้งมิเตอร์ได้ภายในหนึ่งวันครับ
ค่ะ ด้วยระบบตรงนี้นะคะ One Touch Service ค่ะรู้เลยว่าหน้าบ้านคุณมีเสาไฟฟ้าหรือเปล่านะสามารถที่จะเดินไฟฟ้าได้อย่างไรบ้างผู้จัดการคะแล้วค่าประกันมิเตอร์ หกพัน บาทยังต้องเสียไหมคะ
ไม่เสียแล้วครับตอนนี้ผู้ใช้ไฟชำระเฉพาะค่าธรรมเนียมในการขอใช้ไฟเท่านั้นครับ
ท่านผู้ชมคะยืนยันจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะว่าหลังจากชำระค่าธรรมเนียมแล้วนะคะสามารถใช้ไฟได้ภายในหนึ่งวันค่ะถ้าอยู่ในเขตเทศบาลค่ะ